สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอ้อยอุมาก็จะพากันไปเที่ยวบ้าน summer house หลังเล็กๆของคุณผู้ชาย หนาวค่ะ แต่ว่าแกก็อยากพาไปแต่มาแวะบ้านคุณแม่สามี
Ja,
พักมาแฮนสโป
ja,
นี่คุณแม่
ja, mm,
คุณแม่แฟนใหม่นะคะ Vad heter du Vad heter du
mm, ja, <laughs> ja, jätte.
Vad heter du
Vi, va?
Vad heter du
Jätte du.
Du
Mm, ja, jag allt.
heter อูมา
Mm,
อ๋อ
ja,
คุณคุณแม่เป็นคนฟินแลนด์นะคะ คุณผู้ชายแฟนใหม่ก็เป็นคนฟินแลนด์ไม่สามารถแกไม่ค่อยพูดสแมนไม่ค่อยได้ค่ะ
mm, mm, ja. <laughs>
เออโอเคทัก
Mm, ja, <laughs> ja, okej, ja,
ก็ไม่ไม่ค่อยจะรู้เรื่องกันค่ะเพราะป้าอ้อยพูดภาษาสวีเดนนะคะ ค่ะ นี่แหละค่ะ เราก็จะไปกับรถคันนี้ อืมค่ะรถค่ะ ท่านผู้ชมขึ้นมาถ่ายให้ดู มันเป็นสถานที่เล่นสกีที่ใหญ่หน่อยนะคะ ตรงนี้มีเขาให้เช่าสกีให้เช่าชุดเช่าอะไร หนาวมากค่ะ ตอนนี้ เฮ้ย <laughs> อ่ะ เด็กๆก็มาเล่น พ่อแม่พี่น้องพาลูกหลานมาเล่นเต็มเลยค่ะ ค่ะ บรรยากาศนะคะ ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าอ้อยป้าอ้อยไม่ได้เล่นค่ะป้าอ้อยจะกลับไปบ้าน summer house เด็กๆก็หิวแล้ว ค่ะ ถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม บ้านพักตากอากาศกระท่อม กระท่อมหลังเล็กๆค่ะ อยู่กลางป่านิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวจังสิไปซอยเพิ่นก่อไฟ มันหนาวเป็นตอกไปก่อไฟ คุณผู้ชายกำลังผ่าฟืนนี่ค่ะ ป้าอ้อยก็ก่อไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะย่างไส้กรอกย่างแฮมเบอร์เกอร์กินกันนะคะค่ะ นี่ค่ะ บริเวณก็เป็นป่าสนจังสีค่ะว่าผู้ดมอืมโอ้ย ว่าแมันใส่กรอกนี่กูดำซะสวัสดค่ะ ดูสิคะ ไฟยังลุกบึ้มบึ้มอยู่เลย คุณผู้ชายก็เอาไปย่าง <laughs> เอามาย่างอีกแล้ว ย่าง <laughs> ไส้กรอกนิโกให้ข้าพเจ้ากินหรือยังไง <laughs> เพิ่นบอกว่ามันจะย่างลงไปก็สิเป็นอีหยังล่ะ เป็นไอ เป็น ทะเลสาบนะคะ เดี๋ยวป้าอ้อยจังสิพาไปเบิ่ง ค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าอ้อยก็มาอีกแล้วค่ะ ทะเลน้ำแข็ง <laughs> ทะเลสาบมันกลายเป็นน้ำแข็งเวลาหน้าหนาวนะคะ แต่ว่าวันนี้ ไม่ใช่ที่เดิมนะคะ อันนี้ใกล้ๆบ้านพัก อ่ากระท่อมไม่ใช่บ้านพักหรอกกระท่อมเล็กๆของคุณสามีเอคุณแฟนใหม่ <laughs> อ่าสามีใหม่ก็ได้ อ่ากับไอ อ่าอะไรพี่ชายเขา เขาใช้ร่วมกันนะคะ อ่าเนี่ยเขาพาลูกมาเที่ยว ค่ะสวยค่ะวิวสวย โอ้ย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  ค่ะวิวรอบๆนะคะพระอาทิตย์ ส่องสว่าง เดี๋ยวจะถ่ายรอบๆให้ดูนะคะ อันที่ป้าอ้อยเว้าภาษากลางเอ้าตาข้างนี่เป็นอีหยังคือเจ็บๆ ที่ป้าอ้อยเว้าภาษากลางเพราะว่า มีแฟนเพจบอกว่า ป้าพูดภาษาไทยหน่อยหนูไม่รู้เรื่องหมดทุกคำโอ้พูดแล้วนะคะลูกพูดภาษากลางแล้วนะคะ ทะเลสาบน้ำแข็ง เดี๋ยวป้าอ้อยจะพาเดินไปกลางทะเลสาบ <laughs> โอ้ยเป็นตะมืนโอ้ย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  โอ้ยนี่ให้ดูนะคะ นี่ค่ะเป็นน้ำแข็งค่ะน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งทะเลสาบน้ำแข็ง ค่ะ วิวสวยมากนะคะสวยมากมากเลย ลูกกับพ่อไปอยู่กลางทะเลสาบแล้ว ออกข้ามมา อืม อืมมา สวยมากอันนั้นฝั่งนั้นก็เป็นบ้านพักตากอากาศ ของใครพวกอะไรนะ คนที่เขามา ไม่ได้ถามว่ามาเช่าที่หรือว่ามาซื้อหรือยังไงนะคะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะถามเขาดู ถามคุณผู้ชายว่าปกตินี่คือเขาเช่าที่หรือเขาซื้อกัน ได้ยินเสียงเดินไหมคะ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ก๊อบแก๊บ ค่ะมาตรงกลางหน่อยมันเป็นเหมือนเกล็ดหิมะน้ำแข็งตะกี้มันเป็นน้ำแข็งใสๆอันนี้ ย้อยยกเข้ามา อ้าวคุณผู้ชายก็เรียกว่ามามาเออมามากำลังมาแล้ว
Pappa, Pie pula pula. Pie pie. Laba.
Där. Tio bilder.
สวยค่ะท่านผู้ชมมาอีกจุดหนึ่งนะคะ ทะเลสาบ สวยมากค่ะ อันนี้จุดชมวิวค่ะ แต่ป้าอ้อยมาถึงตรงนี้ก็มืดแล้วค่ะ เลยไม่ค่อยสว่างเท่าที่ควร แต่ก็สวยค่ะ วิวสวยถ่ายวิวสวยๆให้ดูนะคะ